การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบวิศวกร ถ้าคุณเป็นวิศวกรหรือเคยทำงานในสายงานวิศวกรรม คุณจะรู้ดีว่าปัญหาเฉพาะหน้ามักมาในจังหวะที่ไม่พร้อมที่สุดเสมอ เครื่องจักรเสียก่อนประชุมใหญ่ไฟตกช่วงทดสอบระบบหรือแบบก่อสร้างผิดพลาดก่อนเทคอนกรีต คำถามคือวิศวกรต้องรับมืออย่างไรเมื่อแผนที่วางไว้ใช้ไม่ได้จริง เวลาคนทั่วไปเจอปัญหาสิ่งแรกคือตื่นตระหนก หรือไม่ก็เริ่มหาคนผิด แต่วิศวกรที่ดีต้องหยุดความตื่นแล้วเริ่มวิเคราะห์สถานการณ์ทันที เพราะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเริ่มจากการมองปัญหาให้ครบทุกด้าน ไม่ใช่แค่การวิ่งหาทางออกที่เร็วที่สุดโดยไม่เข้าใจต้นตอ นิ่งให้ไวถามคำถามให้แม่นยำแล้วค่อยลงมือแก้ไขอย่างมีทิศทาง 1. แยกอาการออกจากสาเหตุ อย่าเพิ่งรีบแก้จากสิ่งที่เห็นตรงหน้า ถามตัวเองก่อนว่านี่คือผลลัพธ์หรือคือต้นตอที่แท้จริงของปัญหา 2. ใช้หลักการทางวิศวกรรมแทนการเดาอย่าพึ่งสัญชาตญาณเพียงอย่างเดียว ใช้สูตรใช้คู่มือใช้ข้อมูลย้อนหลังเพื่อตรวจสอบและยืนยัน 3. ถ้าทำไม่ได้คนเดียวให้ดึงคนที่รู้งานเฉพาะด้านเข้ามาช่วย วิศวกรไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง แต่ต้องรู้ว่าใครคือผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยคุณได้ในเวลาจำกัด 4. กล้าตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน ถ้าต้องเลือกระหว่างรอข้อมูลจนชัวร์แต่ไม่ทันเวลากับตัดสินใจจากข้อมูลเท่าที่มี วิศวกรต้องกล้ารับผิดชอบต่อการตัดสินใจนั้น พร้อมวางแผนสำรองไว้เสมอ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้พึ่งดวงแต่พึ่งเครื่องมือคิดที่ดี ใช้ 5 Why ถามทำไมซ้ำๆ เพื่อขุดลึกไปถึงสาเหตุรากเหง้าของปัญหา ใช้ Fishbone Diagram เพื่อแตกสาเหตุออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ช่วยให้มองภาพรวมได้ครบถ้วนไม่หลุดมุมสำคัญ เช่นคนเครื่องจักรวัสดุวิธีการ ใช้ checklist เพื่อลดการลืมในสถานการณ์กดดัน เวลาต้องตรวจสอบระบบหรือทำงานซ้ำๆ checklist ช่วยให้ไม่พลาดเรื่องพื้นฐานที่สำคัญ กรณีโรงงานไฟฟ้าตกกลางลายผลิตวิศวกรไฟฟ้ารีบตรวจระบบ ATS พบว่าสวิตช์เปลี่ยนแหล่งไฟล้มเหลว จึงตัดสินใจโยงสายบายพาสชั่วคราว พร้อมสั่งทีมเช็คระบบภายใน 30 นาที เพื่อให้ลายผลิตกลับมาทำงานได้เร็วที่สุด กรณีแบบก่อสร้างส่งผิดไซต์วันก่อนลงเสาเข็ม วิศวกรโครงสร้างรีบประชุมด่วนกับผู้ควบคุมไซต์ ใช้การออกแบบทางเลือกที่ยังผ่านมาตรฐานความปลอดภัย และเลื่อนเทคอนกรีตเพียงครึ่งวันแทนที่จะ delay เป็นสัปดาห์ วิศวกรไม่ได้เก่งเพราะรู้ทุกเรื่องแต่เก่งเพราะคิดอย่างมีหลักการแม้ในสถานการณ์ที่กดดันที่สุด ปัญหาจะเล็กหรือใหญ่ก็อยู่ที่วิธีมองและรับมือของเรา อย่าลืมว่าความไวอาจทำให้คุณแก้ปัญหาได้ครั้งเดียว แต่ความคิดที่เป็นระบบจะทำให้คุณรับมือได้ทุกครั้งที่ปัญหาเข้ามา